ผักกาดขาวเต้าหู้
ผักกาดขาวนะคะ
เห็ดหูหนู เห็ดหอมนะคะ
ใส่เห็ดหูหนูใส่เต้าหู้นี่ค่ะ
หั่นใส่ลงไปรวมกันเลยค่ะ
รวมลงไปเลย เดี๋ยวเราจะผัดเลยนะคะ
เราจะผัดผักกาดขาวนะคะ ตั้งกระทะร้อนแล้วก็ใส่น้ำมัน ใส่กระเทียมลงไปเจียวนะคะ ใส่ผักให้หอมๆ เสร็จแล้วเราก็จะเอาผักลงไปผัดเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เก๋จะผัดผักกาดขาวใส่เต้าหู้ใส่เห็ดหูหนู ใส่เห็ดหอมด้วยนะคะ ง่ายๆค่ะ แต่อร่อย ลองทำดูนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็ผัดเลยค่ะ ผัดให้ผักสลดนะคะ ให้ผักสุก ให้ผักได้เข้ากับน้ำมันนะคะ แล้วจะทำให้ผักหอม พอผักสลดเสร็จแล้วเราก็ปรุงรสชาติเลยนะคะ ใส่ซอสอเนกประสงค์ที่เราทำเอาไว้แล้วนะคะ ใส่ไปสักสามช้อน ซอสอันนี้ใส่แล้วอร่อยมากเลยค่ะ ไม่ต้องปรุงอีกเลย รสชาติจะพอดี เสร็จแล้วก็ชิมดูนะคะ ชิมรสชาติตามชอบ ผักกาดขาวนี่อร่อยนะคะ นานๆผัดสักทีหนึ่ง ส่วนมากจะเอาไปทำต้มจืดนะคะ ไม่ค่อยเอามาผัด เอามาผัดก็อร่อยนะคะ เพื่อนๆลองทำดู ทานอร่อยค่ะ นี่ค่ะ น่าทานไหมคะ พอชิมรสชาติอร่อยเสร็จก็เป็นอันว่าเรียบร้อยจัดใส่จานได้เลย เพื่อนๆลองทำดูนะคะ อร่อยนะคะ นี่ค่ะ ปรุงรสชาติตามชอบเลย รสชาติอ่อนไปแล้วก็เพิ่มเติม ง่ายๆเลยค่ะผัด ทำอาหารไม่เป็นก็ดูแบบนี้ก็ทำได้นะคะ ไม่ยาก อร่อยด้วย เราทำเองสะอาด มีประโยชน์ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าจะมีอะไร นี่ค่ะ น่าทานไหมคะ?